โอ้โหลุงข้างบ้าน มา บอกว่าหน้านี้สวยกว่าเดิม โอ้โหอย่างงามเลยเนาะเขียวปึ๊ดเลยอ่ะ โอ้โหแจ๋วเลยครับแจ๋วเลยเอาลองดูดิ นี่แตกกออย่างงามนี่กี่เดือนแล้วเนี่ย
เดือนครึ่งครับ
เดือนคือโอ้อย่างงามเนาะ แจ๋วเลยอ่ะโอ้โหทำไมมันต้นมันอวบใหญ่สูงขนาดนี้เนาะ <laughs> โอ้งามงามงามปาด แจ๋วเลยอ่ะ เออ
ตระกูลเม็ดพริกหรือเปล่าวะเนี่ยมาแล้ว
โอ
มีสองอ้ย่างอ่ะ มีหนึ่งพวงอ่ะ
<laughs> เหรอ ปาดงามจริงแก ข้าวงามข้าวงาม ครับผม สวัสดีครับพี่น้องวันนี้ก็ลุงเขียวเที่ยวทุ่งนะครับ มาชมแปลงนาข้าวกข81ครับ81ที่ปทุมธานีนะครับหนองเสือ ตอนนี้โอ้โหดูเม็ดข้าวครับพี่น้องครับ ดูครับใช้ ใบหยก1รอบนะครับ ใช้กิ่งทอง2รอบ เป็นไงครับพี่น้องครับ ดูเอาเองครับพี่น้องครับ <laughs> เขาบอกว่ารอบที่แล้วไม่เห็นมันงามอย่างนี้เลย <laughs> โอ้ยนะครับ นี่ครับ นี่เลย นี่ไง
ใบหยกเที่ยวเดียว
ใบหยกเที่ยวเดียวเลย
นี่ครับพี่น้องครับที่หนองเสือเนาะ
นี่ครับพี่น้องครับ ดูใกล้ๆ ดู ลวงนี้ลวงนี้ โอ้โหดูครับ ดู นี่เลย <laughs> ดูสิครับ เป็นไงครับพี่น้องครับ สุดยอดเลย
ใกล้แถวนี้หน่อยตอนนี้ลูกค้าแถวนี้เริ่มเยอะ7 โลเองลูก อันนี้ผู้ร่วมก่อตั้งบริษัทเนี่ย
นี่ครับกำลังสปอนเซอร์เพราะว่า ข้างบ้านเริ่มสนใจมาถามแล้วครับว่ามันงามได้ยังไงเอาอะไรใส่
ทำเป็นนาดำใครทำเป็นนาหวานนะ ติดหนาวถ้าปีนึงเดี๋ยวปัญหา ทางคอ ถ้าหน้าหนาวเนี่ยถ้าเป็นราชบุรีนะครับแถวลาดกระบัง ของพวงก็ตระกูลเพชรจิตที่เป็นแอดมิน เบอร์8เบอร์19เบอร์4เบอร์5 785 785